เฉพาะท่านผู้ใหญ่ถึงกวักมือเรียกมา มา ครับเฉพาะท่านผู้ใหญ่ถึงกวักมือเรียกเฉพาะท่านผู้ใหญ่
ค่ะ
ผมก็จะเทียนถวายสองเล่มครับ
นะคะคนลงมาทางวัดนะคะวันนี้วันเข้าพรรษานะคะเราก็มาทำบุญที่วัดกันนะคะตอนนี้ก็กำลังแห่กันเนาะ ต้นกันละปะพฤกษ์นะคะบ้านเรานะคะเรียกว่าต้นกันละปะพฤกษ์ คนก็ลงมาทางวัดนะคะทำบุญนะคะร่วมกัน ผู้คนก็เต็มวัดนะคะวันนี้นะคะมา ร่วมทำบุญนะคะวันเข้าพรรษาเนาะตอนนี้กำลังแห่เทียนเนาะ แห่ต้นกันนะคะรอบนะคะศาลาการประเรียน ตอนนี้ก็เนาะผู้คนก็กำลังมาเดี๋ยวเราก็ไปร่วมขบวนแห่นะคะ ฝนก็ตกนะคะฝนก็ตกปล่อยๆนะคะตอนนี้นะคะ นำทีมนะคะผู้ใหญ่เนาะผู้ใหญ่ทั้งสองหมู่ก็กำลังนำทีม ตอนนี้ก็กำลังมาแล้วนะคะ
ฟ้อนฟ้อนฟ้อนค่ะฟ้อนฟ้อนฟ้อน ฟ้อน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 
แห่เทียนพรรษานะคะเราก็ วันนี้เป็นวันเข้าพรรษา วัน เป็นศาลาการประเรียนนะ <laughs> นี่นะคะคือคุณหมอนะคะ คุณหมออยู่ที่รพสตกกตูมนะคะ ไปเลย มาเด้อแห่เทียนเข้าพรรษานะคะ วันนี้ ผู้คนก็กำลังหลั่งไหลกันมาเนาะ นี่นะคะเป็นโบสถ์วัดบ้านกกตูม ขบวนแห่กำลังนะคะกำลังแห่รอบ3รอบนะคะ ฝนตกนะคะฝนก็ตกกำลังแห่ต้นกันนะคะ นำทีมโดยผู้ใหญ่บ้านทั้งสองหมู่ ชาวบ้านกกตูมนะคะพร้อมเพรียงกันนะคะมาทำบุญ วันนี้วันเข้าพรรษา มีทั้งลูกทั้งหลานเนาะมาทำบุญนะคะ เป็นรอบที่3แล้วก็เข้าไปในนะคะทางวัด นี่ก็เป็นเสร็จพิธีนะคะแล้วก็ทำพิธีทางศาสนาต่อนะคะเพราะว่าแห่รอบนะคะศาลาการประเรียนนะคะประมาณ3รอบนะคะ เสร็จแล้วเนาะ นะคะแต่งตัว ลูกๆหลานๆเนาะ ลูกหลานก็มาทำบุญนะคะร่วมกัน อันนี้ก็มารอเตรียมใส่บาตรนะคะเตรียมใส่บาตรที่นะคะศาลาการประเรียนแห่งนี้ แล้วเราก็เข้าพิธีนะคะทาง
ครับ หลังจากเราได้
ศาสนาต่อ
แห่ต้นแห่กันแห่เทียน แห่พระอาณาผลเรียบร้อยแล้วก็ต่อไปก็สิได้ทำพิธีทางพระพุทธศาสนาเนาะครับเนาะ ครับก็ขอเรียนเชิญผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่วิชิตเขาครับ ผู้ใหญ่วิชิตเชิญ จุดธูปเทียนครับประธานในพิธีจุดธูปเทียนครับ
นักเรียนเนาะก็เยอะมากเลยนะคะ เราก็ลงมาทางวัดกันนะ มาเด้อชาวพุทธของเราเนาะ นี่นะคะ ที่ใช่นะ นี่ก็เป็นศาลาการประเรียนก็เป็นสองชั้นเนาะก็ ลงมา เดี๋ยวก็จะเตรียมนะคะ เดี๋ยวก็จะเตรียมใส่บาตรกัน ทางวัดค่ายโขกเอง ผู้คนนะคะมาเต็มวัดเลยนะคะตอน นี้แรกเราก็จะไปที่หอฉันเนาะแต่ตอนนี้คนเยอะนะคะ ถ้าเราทำบุญเราก็จะ มาทำบุญที่นะคะ ศาลาการประเรียนนะคะ เพราะว่าคนเยอะเนาะบรรจุคนได้เยอะทีเดียวเนาะตรง ที่นะคะใต้ถุนศาลาการประเรียนนะคะ ว่าเราก็พระปีนี้เนาะมาประจำพรรษาไม่รู้ว่าก็เป็น7รูปนะคะ น่าจะเป็น7รูป ผู้คนก็ลงมาเต็มนะคะ ทั้งชุดขาว
ครับต่อไปประธานในพิธีจุดธูปเทียนนะครับเนาะ
ประธานก็จะจุดธูปเทียนนะคะเราก็นะคะกราบ
ครับ
พนมมือนะ
พากันประนมมือนะครับเด้อ
ก็ผู้ใหญ่เนาะผู้ใหญ่ก็เนาะเป็นประธานในพิธีก็จุดธูปเทียน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มาร่วมทำบุญด้วยกัน สำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ